องลาพี่น้องนะเพื่อนก็
สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับพวกผมช่างเจมส์จากทางร้าน JKT กันอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มารีวิว preamp รุ่น Top JKT D77 นะครับผมเป็นรุ่นท็อปแนวฟังนะครับที่ลูกค้าคุ้นหูคุ้นตากันรู้แล้วนะครับผมตัวนี้ผมเปิดตัวมานะครับก็ประมาณ 2-3 ปีได้แล้วนะครับ แต่ก็พัฒนามาเรื่อยๆนะเพื่อที่จะให้ตรงกับโจทย์ลูกค้าในยุคปัจจุบันได้มากที่สุดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมมาปี 2025 นะครับผมอัปเดตล่าสุดก็คือในเรื่องของชุด sub bass นะครับที่ทำให้มันกระชับมากขึ้นเบสหนักในโทนนุ่มมากขึ้นนะครับผมเพื่อที่จะตอบโจทย์ลูกค้า ตอนนี้ให้ได้ตรงโจทย์ตรงสเปคลูกค้าให้มากที่สุดนะครับ ตัวนี้ราคาก็ยังอยู่เท่าเดิมนะครับ 2,990 ตั้งแต่เปิดตัวมานะครับ ตอนนั้นเปิดตัวใหม่ๆ ผมกะว่าจะขายสัก3,590 นะครับ ทีนี้เลยจัดโปรลดให้ลูกค้านะครับ เหลือ 2,000 2,990 ตอนนั้นนะ 50 ตัวพอนะครับ สรุปว่า 50 ตัวไม่มีจริง ครับ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ 2,990 มาตลอดนะครับผมวันนี้ก็ยังขาย 2,990 บาทนะครับผมราคานี้ผมไปได้ลูกค้าอยู่ได้ก็โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวพูดคุณสมบัติกันอีกทีหนึ่งเป็นรุ่นท็อปมีชุด cross sub bass ในตัวนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็น volume กันฝุ่นแล้วนะ ใช้งานกันยาวๆเลยนะครับผมบอร์ดข้างในเป็นเกรดอะไรอย่างดีนะครับผมก็ ตรงนี้ผมขายในเรื่องของน้ำเสียง ผมไม่ได้ขายในเรื่องของโทนอะไรนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่ชอบเสียง แล้วก็อยากได้โทรมาผมทักเข้ามาผมเบอร์โทร 0849644001 ลูกค้าท่านไหนที่อยากดูไส้ในนะครับผมก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ ผมไม่ได้แกะให้ดูนะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับนะเผื่อจะไปชอบไปตรงกับสเปคที่ลูกค้าอยากได้นะครับ ลองใส่หูฟังนิดหนึ่งนะครับ ผมตั้งเสียงเอาไว้ 7 band ก็คือไม่ได้ boost ความถี่ทั้ง 7 นะครับผมลองฟังเสียงดิบๆของ pre ตัวนี้ดูก่อนนะครับ power ตั้งเป็นสัญญาณ full range นะครับ เข้า ออกจาก pre เข้าไป power แล้วก็ออกเลย ไม่มีชุด cross ใดๆเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับ ลองดูครับ
เรื่องชาติไทยดังกอง2 โมงเช้าชงปืนก็เอาปริ้ววาว คนเศร้าไทย เด็กน้อยๆยังต้องลันหน้าสงไทยปริ้วสวายเป็นสง่าปากกันดัง โรลำดวนใจดี เพลงสีสองนำในครองเพลงชาติดังชาติชาติเป็นแสงเจียมส่งผ่านมาชานา อุดมการณ์ของครูลาผู้อารีเป็นครูใหญ่ครูน้อย นรุ่งเสร็จสอบเสด็จดำเนินจากประถมถึงป.4 เงินเดือนพอยาสายได้ถึงปี แต่บางปีต้องออกงานตำรวจตาคนเป็นเพศเดือนเก้า เราวันพุธ รู้โดนโจทย์ได้ไป
ตัวนี้มันมีชุด cross sub ในตัวลูกค้าลองดูนะ เดี๋ยวผมขยับความถี่ให้ดูนะครับ เปิดความดังมานิดหนึ่ง ใส่หูฟังลองฟังดูนะ ผมขยับแค่ความถี่อย่างเดียวนะครับ ความดังอยู่ที่เดิมนะ เดี๋ยวเปิดมือนี้ก็ได้ ครับ ใครที่ชอบเบสหนักๆแน่นๆนุ่มๆหรือหัวกระแทกหรือไปต่อกับช่วง mid low อะไรพวกนี้นะครับสามารถหมุนหาความถี่ตรงนี้ได้เลยก็คือจบใน pre ตัวนี้ตัวเดียวเลยลูกค้าไม่ต้องไปหา cross หาอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะจบที่ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับลูกค้ามี pre ตัวเดียวก็คือจบเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของเสียงกลางเหมือนที่ได้ฟัง
ตา จากดูดนหา กลับมาดู
ครับลูก snare เคาะโป๊ะๆนะครับผมแล้วก็กลางแหลมจะมาแบบพุ่งๆคมๆชัดๆแยกรายละเอียดของเครื่องดนตรีได้แบบชัดเจนนะครับตามสเปคที่ทางร้าน JKT ออกแบบเอาไว้เลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ preamp รุ่น Top JKT D77 นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับสามารถโทรสอบถามที่เบอร์โทร 084-964-4001 นะครับ 084-964-4001 ได้เลยนะครับนะ pre ของทางร้านนะครับมีประกันพังซ่อมฟรีตลอดใช้งานนะครับผมเป็นงาน Modify แท้ๆจากทางร้านนะครับผมการันตีให้นะครับถ้าซื้อจากช่องทาง YouTube TikTok ของผมหรือว่า ทาง Facebook ส่วนตัวหรือว่าแอดไลน์มาเบอร์โทรที่ผมแจ้งไปนะครับผมเป็นสินค้าแท้ทุกตัวแล้วก็ผมแพ็คของเอง test ของเองก่อนส่งทุกตัวมีปัญหาอะไรอย่างนะครับผมโทรหาผมเบอร์โทรที่ 0849644001 ที่อยู่บนตัวเครื่องได้เลยนะครับนะโทรหาผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับมีปัญหาอะไรยังไงนะครับผมในเรื่องของสินค้านะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับปรีโมนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จากลาเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ